สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับผม NEKOSHI นะแล้วก็นะ แล้วก็นะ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 ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
The pirates lost their psychotic leader.
<coughs> ก็
They'll be even more unpredictable now.
สำหรับ part นี้ครับ part ที่ ยี่สิบห้า นะ part ที่แล้วพูดผิดไปเยอะแยะนิดหนึ่งก็ต้องขอโทษกันด้วยนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณท่านผู้ทุกท่านผู้ชมทุกคนที่ยัง
Don't
ติดตามกัน อยู่มาถึงขณะนี้ก็ลองช่วยตอนนี้รู้สึกจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย subscribe แล้วนะก็โอ้ขอบคุณทุกคนจริงรู้สึก แปลกใจมากพอมันถึงทันแล้วมันเพิ่มเร็วแปลกๆก็สำหรับ part นี้ก็ทำ quest กันต่อครับกับลุงแซมนะ
Okay, my friend.
โอเคเพื่อน พร้อม หรือยัง
Are you ready to do this?
ต้องการเวลาอีกไหม แต่เราย้อนกลับไปไม่ได้หรอก
Once we start this, there's no going back.
นะ ก็คือถ้าเกิดเราเริ่มแล้วเราคงจะกลับไม่ได้ก็คือ อ๋อ asset no turning back asset to the to the island ครับ quest and activity build restrict part อ๋อ ก็คือถ้าเกิดเรากดแล้วเกาะที่เราผ่านมาก็จะกลับไปไม่ได้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมว่า ผมพร้อมครับเพราะทุกอย่างผมเสร็จหมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ
I have hidden a knife in my boot.
ฉันเก็บมีดไว้ใน
Be ready to strike it when I say deal.
รองเท้าฉันละ
Okay, got it.
เตรียมตัวล่อไปทางอื่นแล้วกัน
Welcome, boys.
สวัสดีทุกว่าภารกิจนี้น่าเป็นภารกิจ
Come in, come in.
ที่ยาวพอสมควรนะ
Take a seat.
ก็อาจจะมีการแบ่ง part หรืออะไรก็ช่างผมไม่มั่นใจนะ
Five card hold'em all right with you?
ก็มาดูกันเลยดีกว่านะพร้อมมา
Huh? Can I offer you anything? Uh, would you like some food?
ให้ฉันเลี้ยงเลยนะ อาหารเนื้อเอ้ยข้าวไม่ก็ถั่วไม่
A nut, perhaps?
ฉันมาเพื่อเล่น poker face นะ
What a job.
เอา
Poker.
ดีมาก
Ask anyone on the street and they'll call it a game of chance.
เอาเลยนะ มันเป็น เกมแห่งดวงกันนะ นะเป็นว่าฉันจะไม่พูดมากใช่ ไหมแซม
Talk to Sam here and he'll say it's about bluffing.
ทุย พูดภาษาฟัง ไม่รู้เรื่องกันไม่พูดเลย
Weren't you, Sam?
Yeah.
จ้าจ้าจ้าฮะจ้าจ้า
Yeah.
จ้าว่าจะว่า
But it's not.
yes นะ แต่ว่าไม่ใช่แล้ว
It's about keeping you playing until the house collects.
อืม ฮะจะให้พวกนายเล่นจนกว่า The House Collect หมายความว่าโอ้โหจะเล่นยัง
Oh, I'm gonna rise.
กับจะเล่นเป็นครับ
I'll call.
ขอดูหน่อย Show total ครับ มีฮอย มีแซม เจสันโบดี้ ตอนนี้มี ห้าร้อย ขอดูวิธีการเล่นครับ ก็ High card ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ Hand probability ก็คือมีโอกาสได้การ์ดสูงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอย่างนี้เหรอ ก็เล่น hand อืม terminology อะไรใน hand example ไงขอดูหน่อย โอ้โห สอนทุกอย่างอะจะบอกว่าเล่นไม่เป็นนะ ก็ โอเคฮะ เอา เอาเลื่อนอย่างนี้ป่าวะ อ๋อ ใส่ได้ ใส่ไปสามสิบห้าคุณรวย
Raising.
ใส่อะนี่
Call.
จะถามว่าการ์ดดีไหม
Call.
ก็ดีนะ เป็น high hand คือมือสูงมือขึ้นด้วยไม่รู้เนี่ย ผมแปลไม่ค่อยถูก ผมไม่ค่อยเล่น ผมไม่เล่นไม่เป็นนะ เล่นไงวะ โป๊กเกอร์ใช่ไหมแซม call ยี่สิบสองชิปแหละ อืม
Let's make this interesting.
เอาแล้วไง แซมแม่งเติมเหรอ กูใส่เพิ่มครับ นี่สิบ J สิบ ขอดูแป๊บฮะสิบ J ฮะ คู่เดียว one pair หมายความว่าไงวะ เอาสิบมา raise หรือ lower ดีดูมือแล้วก็ skip ahead แต่ skip ไม่ได้ก็ อ่ะ
Raise.
ขึ้นอีกครับ
I'm calling?
เอาเหรอ เอาก็เอามา
I'm gonna call.
ฉันก็เพิ่มอ่ะ ฉันเพิ่ม เริ่มจะไม่มั่นใจอ่ะแจกแจก มีเจ็ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เอา
Checking.
เช็คแล้วก็คือน่าจะไม่ใส่แล้ว ระดับเราจะไม่ใส่ใส่เพิ่มอีกยี่สิบอ่ะนี่ร่ำรวยเพิ่มยี่สิบฮะ
Raising.
เพิ่มอีกยี่สิบ
I call.
งั้นฉันก็เพิ่มอีกกูเพิ่ม
Oh.
เออมันจะแข่งกันใช่ไหมครับ ผมไม่เข้าใจแล้วว่าอัมคอนี่มันหมายถึงว่าขอจั่วอีกหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมใส่ครับ นี่ร่ำรวยมีแจ็คมีตอนนี้เป็นสองคู่แล้วฮะ ก็ถ้าเกิดเดาไม่ผิดน่าจะเป็น
Raise.
คู่ของแจ็คกับคู่ของสิบนะฮะ
I'll call. I'm gonna call.
อ่าฉันก็ขออีกอ่ะขออีกมามามาเลยเปิดฮะ มีสองตัว รู้สึกไงฮะ เฮ้ยเจ้า what the
Sorry. House rules.
ขอโทษนะ มันเป็นกฎของที่นี่นะ
Look at that.
ดูสิ
We have the same cards.
เรามีเรามีไพ่เหมือนกันเลยนะ อ๋อ
So let's raise the stakes a little, shall we?
งั้นก็งั้นก็มาลองกันใหม่นะ
Foster,
โพสเตอร์
Jason Brody,
เจสันโบรดี้
whatever your name is,
ไม่รู้หรอกนะนายชื่ออะไรแต่ว่า
how stupid do you think I am?
แกคิดว่าฉันโง่หรือไงฮะ
We should keep playing.
เชี่ ย
Dealer's on the left, right?
เอิ่ม
Guess he's sitting this one out.
โอเคนะคือตอนนี้ผมว่ามันรู้ทุกอย่างแล้วล่ะ
Got your little reunion with Riley. Brought a tear to my eye.
อ๋อ
And I'm rarely moved. I'll admit,
โอเคก็คือมันรู้เราตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเราเป็นใครนะฮะก็คือ
I underestimated you. Torturing your own brother.
เชี่ยแล้วคุณเล่นไม่เป็นโป๊กเกอร์
Destroying half my organization.
บังคับให้ผมเล่นนะฮะก็ เล่นเอ่ม bet light เหรอฮะขอดูไพ่แป๊บฮะอือหือแม่งไพ่คนไม่ดี ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่เอาเลย ใส่ใส่ใส่หน้าได้ไหมอือหือแสงสว่างลำไรจริงๆเลยอ่าเปิดฮะอืมก็ถ้างั้นก็
But let the chips fall where they may, right?
อ่าผมไม่เข้าใจนะว่าจริงคือถ้าเกิดผมแปลอะไรผิดถูกตอนนี้ part นี้ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะเพราะว่า
Sir, name your price.
ไม่เข้าใจ อ่ะ
Everybody has one.
ฮะ
You're all puppets, and we pull the strings. The system was designed to work that way.
What
Screw your system.
ไม่เข้าใจเลย โอ้โห ปืนลอยได้ ทุยไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวขอดูกล้ามเป็นมัดๆเลยนะ เจสันโบรดี้มันเป็นครั้งแรกครับที่ผมเห็นขาตัวเองฮะ ก็ขอดูไพ่แป๊บนะ สี่สี่วันแพ้ โอ้โห กูไม่รอดแล้วล่ะงานนี้ ขอดูฮะ มีชะโงกหน้า ชะโงกหน้า ชะโงกหน้า ขอเลียหน้าเลยสิอ๋ออ๋อชะโงกหน้าฮะต้อง
Playing or not?
เล่นมา ไม่เล่นได้เหรอครับบอกไม่เล่นไม่ได้หรอกต้องเล่นฮะ เอาไปกิน ขอแจมแบบ <coughs> แอม ก็นะฮะ อืมสองเจ็ดคือจะบอกว่าไพ่ยังไงแม่งก็ไม่ดีอะ เอาเต็มที่เลยมา เปิดยอม อ่ะรู้ไหมเจสันฉันชนะแหละ
You know what, Jason?
น่าจะเป็น king queen jack jack นะฮะ
I'm going to go easy on you, since you're a family man.
หลังจากเนี่ย
One finger every time you lose.
โอ้ยจะ ชิตอยู่ดีมึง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 ทำ warp มาทำไม teleport แต่ไม่ใช่ปีโป้ มา อ่า
I think I'll start with
ฉันจะตัดนิ้วแกเริ่มจาก
the ring finger.
นิ้วก้อยนะไอ้ เฮ้ยเค บิงเลย สว่างเลย
Jason,
เจ สัน
now you'll never be married.
นายจะไม่ได้แต่งงานต่อไปแล้วล่ะเพราะนายไม่มีนิ้วไว้ใส่แหวนนะนะ
You know, you could have joined me.
เฮ้ยกูจะแต่งงานไม่ได้เหรอ
Every kill would have been rewarded with money.
Fuck you.
Fuck you Fuck you Fuck you
I take no pleasure in this. Really, I don't.
I don't need ten fingers to use a knife.
ฉันไม่ ต้องการนิ้วให้ครบสิบนิ้วในการใช้มีดหรอก นะ
That was long before you were born, kid.
มาเลย
Bring it on, old man.
มาเลยไอ้แกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย space เฮ้ยกดให้ทันครับกดให้ทันนี่กดให้ทันนี่หัวหัวโคกหัวโคก ฉันเสียใจ
I'm very disappointed in you, Jason.
นะ แต่ว่า
You haven't checked up on your little brother, Riley.
นายยังไม่ได้ ไปเช็คน้องชายเลยนะ
Where is he?
มันอยู่ไหนโอ้ยไม่ใช่น้องกูอยู่ไหน
I sold him to someone very special.
ฉันขาย มันให้คนอื่นที่เยเมนแล้วล่ะ
He likes them young.
พวกนั้นชอบคนหนุ่มๆเลยนะผู้จุมันจะฆ่าแก
I have very powerful friends who will hunt you down.
They won't find anything left.
เฮ้ยเจ้ากดเช็คกูเกิดกดผิดอาหารเนี่ยเฮ้ยเจ้าโอ้สู้ โอ้ยังไม่เป็นไรนะแกชนะไม่หรอกนะฉันถือการ์ดไว้ทุกใบแล้วถือไพ่ครับ
You can't win.
Then why are you afraid?
รู้ไหมใน deck ฉันน่ะมี มี Thunderbolt ตั้งห้าอันทุยอู้ขากูลอยอู้ spacebar แล้วกดทันเนี้ย อืมจะบอกว่าทักษะในการกดนี้ไม่เป็นรองใครอยู่ แล้ว
Your brother's at the airstrip.
สึกว่าช่วงแต่ก่อนนี้ fail บ่อยเลยพวก กดทีๆเนี่
Don't want to miss that plane.
ยก็
I'll
ไหนรู้ไหมว่าในมือฉันน่ะมี
flight.
Blue Eyes White Dragon ด้วยนะเฮ้ยเจ้าคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกคลิกหน้าคลิกคลิกหน้าไม่มีทุยพูดมาจากไหนคลิกหน้านี่นี่โอ้โห windmill หัวหัวหัวขมำเลยทีเดียวนะ <laughs> พูดมากหน่อยก็คลิกซ้ายก็ ชั่ว สีข้างแหกคลิกขวา แล้วก็ space bar เอิม เอิมเอิม เอิม เมื่อกี้กด space bear นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ space กรรมนะ space bear เอาแล้วไง ก็คือแล้วจะฆ่าหอยสำเร็จแล้วไอ้คนข้างๆเราแม่งไปไหนกันหมดเลยฮะ โอ้โหนิ้วนิ้วนางกู นิ้วนางกูไปเดะ fuck you นิ้วนาง นิ้วนาง อ้าว ใครพันให้ฮะ แต่รู้สึกว่าสภาพโดยรวมแล้วคงจะไม่ไหวกันนะฮะก็ สงสัยเป็น Rage Mode ของ
To the airstrip now.
ไลลี่ต้องอยู่ที่ airstrip แน่ๆเลย ศัตรูแม่งเยอะศัตรูแม่งเยอะโจทย์เก่าแม่งเยอะ part นี้ก็ ต้องเป็น part ที่เขาเรียกว่า เป็น part ที่เอ่อจะบอกว่าเป็น part ที่ไคลแม็กกันพอสมควรนะก็ ถ้าเกิดยังไงก็ ถ้านานก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าเป็น part ที่ไคลแม็กนะรู้สึกว่าเกมจะจบแล้วนะดีใจจัง ผมรู้สึกดีใจนะที่ผมได้ซื้อชุดเกราะมาก่อนมาเล่นนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ โอเค เอาเชี่ยมีเวลาเหรอเพิ่งเห็นอาหารเอ้ยไปแล้ว ขึ้นเลย ป่ะ ทางนั้นใช่ไหม <laughs> เพิ่งเห็นว่ามันมีเวลาจำกัดนะฮะโอ้โหด้านหน้า โอ้ย ไอ้เชดเด้ มึงจะมาขวางกูทำไม ไปของกูดีๆขอโทษครับไม่อยากพูดคำหยาบเท่าไหร่นะฮะก็จะพยายามไม่พูดนะฮะก็ สำหรับ part นี้ part ที่ยี่สิบห้านะฮะก็โอ้ย ไม่ใช่ละก็จะจะทำการหนีไปช่วย น้องสาวของเราไอ้ไลลี่มาก่อนที่มันจะโดนถูกจับไปขายตูดที่เยเมนเนี่ยก็ต้องไปช่วยมันเนี่ยก็ เป็นพี่ชายที่ดีสีสังคมนะก็ ก็ก็ก็ต้องไปช่วยมันแหละนะ ว่าแต่ทางไหนวะ เอาชิตี้ งานเข้าแล้ว โอ้โห มาแล้ว โอ โอเคฮะโอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันไม่เผื่อเวลาให้เราเลยเหรอ กูเล่นตั้งนานนะเว้ย อย่ามา fail ภารกิจสุดท้ายให้ผม เซ็งเล่นดีครับ โอเคไม่ใช่เรื่องยากฮะคำว่าภารกิจนี้ ชิง ไปเลยขอดู map แป๊บนะฮะเออชัว ก็รู้สึกว่าตรงไปเรื่อยๆคงจะถึงนะก็สบายสิบนาทีไม่ ไอเชดเด้มันโทรมาทีเดียวรถกูหักเลี้ยวเลยคำขอโทษครับ ฉันไม่รู้นะว่าแกไหนแต่
I, I can't hear you!
ฮะ มานี่ให้เร็วที่สุดเพราะเพื่อนเราโดนจับหมดทุกคนแน่ๆเลยครับไป ไปถ้าเกิดเดาไม่ผิดตอนนี้จะมีตอนจบทั้งหมดสองแบบด้วยกันกู save ได้ไหม อยากเล่นตอนจบให้ครบทั้งสองแบบนะฮะก็ อุด
Airstrip's nearby.
ตกใจฮะ ก็
Be there, Riley.
เป็นว่าถ้าเกิดผมทำได้ผมจะเล่นให้ครบทั้งสองแบบครับสำหรับตอนจบของเกมนี้ที่ผู้คนพูดกันมาแต่ว่าการเล่นครั้งแรกนี้จะเป็นการเลือกจากใจจริงไงใจจริงหญิงแท้ทุย เป็น สิ่งที่มาจากใจแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้คือเชี่ยกูไปไม่ได้วิ่ง ก็หลังจากนี้ก็คงต้อง
Hey, where's Riley Brody?
เป็น part ที่เหลือกันครับ part นี้ถือจะถือว่าเป็น part ที่มาจากใจครับ นี่ คนจริงอะไรจริงอะเฮลิคอปเตอร์ลำนี้กูขับได้ไหม ตึมตึมตึมโต๊ะ ไม่มีไลลี่ไลลี่อยู่ไหน
That's the traitor who killed Hoyt.
Riley must be in one of these buildings.
ไลลี่อยู่สักที่แถวนี้ มีไหมไม่มีฮะ รู้สึกว่าจะเจ็บหนักนะตอนนี้ โอ้เชี่ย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  อ๋อ พักแป๊บครับ ในนี้ป่าวะ อู้ เจอแล้วมันบอกอัมเฮียน่าอยู่ตรงนั้นแหละ กินแป๊บ
Hey, I'm in here!
เจ๊ฉันอยู่นี่ โอเคอยู่นี่ใช่ไหม
Riley must be in one of these buildings.
เชี่ยน้องกูแม่งก็เรียกจัง โทษฮะไม่อยากพูดคำหยาบเท่าไหร่แล้วนะแต่ว่า เกมนี้แม่งโวยวายหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็ผมก็จะ ผมก็จะมีเกมหลอนๆของผมเล่นอยู่นะฮะ อยู่นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆฮะ อ่าถึงแล้วก็ สวัสดีไอ้น้องชาย
I made it.
ฉันมาได้แล้ว
I didn't know if you were gonna come.
ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะมาได้นะ
Follow me.
ตามฉันมา
Thought I'd never see you again.
ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอแกแล้วล่ะ ทุกคนจะเยอะนะ นี่เปิดตัวแรงฮะ มันมีไฟมา โอ้โหคุณนึกว่าไฟมาจากไหนที่แท้พี่ร้อนแรงอยู่นี่เอง นี่ขอระบายอารมณ์ด้วยการ ข่วนหน้าฮะ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ขอแล้วกันชิดฟัก
Fly a chopper?
นายขับเป็นเหรอไม่นายมีใบขับขี่ไม่
For plane!
แต่ฉัน
Now's the time to learn.
โอเคต้องไปแล้วล่ะโอเค ก็คือน้องเราประมาณว่าขี้กลัวหน่อยๆครับก็ ไปแล้วกันขอให้น้องขับครับ โอเคเลยโอ้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ขอแค่ไม่มีคน เพลงคุ้นๆนะฮะ เหมือนกับเพลงที่อีโอ้ย คุ้นๆก็เหมือนกับเพลงที่ไอเขาเรียกมันชื่ออะไรวะ มันเปิดก่อนตอนก่อนก่อนตอนที่มันเจอผมไงคือเอ้ย มันเปิด ตืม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  ฮิฮิ สุดยอดเลยฉันบินได้ เออลารี่อารมณ์มานี้เลยมึงอย่าเด็กน้อยครับ
This is it. We're gonna die.
ไม่รู้เหรอว่าในอนาคตอะ เดเรมอนน่ะ
Oh, I don't know what to do with this, man. Use the floor. Oh, thanks.
ใช้แรง
You want, you want to try?
เออมึงอย่าท้าขับเฮลิคอปเตอร์ตกเลยครับเล่นทูเบเดอร์นี่เฮลิคอปเตอร์ตกบ่อยแล้วพอใจแล้วอย่าพาตกอีกเลย อืม
There goes your... Uh, I think I'm getting the hang of it. Are, are you okay? Yeah!
สุดยอดขับมาได้สุดยอดมากก็
Awesome! Oh God! Oh God! Oh God!
โอ้โห
You're on the rooftop!
มันอยู่บนหลังคาอืมแมงมุมเหรอ โอ๊ยอย่ายิงได้ไหมขีปนาวุธนะไม่เอา ยิงเราก็ฆ่าหอยเรียบร้อยแล้วนะมันจะมา จง อาฆาตเว้ยเสียง
Eyes on the bridge!
มีคนอยู่บนสะพานยิงแล้วแหละไม่ต้องพูดแม่งเนี่ย เอาคันเหรอ ตายไป เป็น part ที่ epic มากครับ epic นี่แปลว่ายิ่งใหญ่ตะการตาโคตรอลังการวันนี้ฮะ นั่นเจนทำแบบโอ้อะไรวะเนี่ย แปลว่าเราจะฟังฮะ
Are you kidding me?
แกจะบ้าเหรอ คือตอนนี้ผมไม่รู้แล้วแหละว่าผมทำอะไรอยู่เนี่ยผมผมจะอุ้ย แล้วมึงจะขับกลับมาทำหานอะไรวะ What ก็สำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวทำใจแบบไม่ไหวเลยผมไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้
I thought I'd never see you again.
ก็เดี๋ยว เป็นว่าหลังจากผ่านแล้วเราก็จะตัดไมค์คีนะครับสำหรับ part นี้ก็ตัดกัน โอ้โหก็ก่อนจะออกมาได้ครับเหนื่อยเลยครับ สามรอบไม่เหนื่อยรู้ไปดิ ไม่นะเว้ย
On the bridge!
ออกมาขนาดนี้แล้วไม่เอานะเว้ยเฟลตอนนี้ไม่เอานะวุ้ย ก็ก็ โว้ยเว้ยเว้ยเว้ยชิดดี้ ตกใจหมดกูจะบึ้มไปแล้วฮะก็ดูจากเลือดของเฮลิคอปเตอร์ก็ บ่งบอกได้ถึงความสามารถในการเล่นของผู้เล่นนะฮะทุย ขอให้สำเร็จดีครับผมว่าผมขี้เกียจแล้วผมเล่นหลายรอบแล้วเนี่ยเล่นใหม่ แล้วมึงจะขับกลับไปทำหาดแล้ว อ๋อ ได้ ได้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  ได้ทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
They've got choppers!
ได้เลยฮะมากันอย่างนี้ใช่ไหมทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
Fly away home, motherfucker!
บินกลับบ้านเลย fuck you ไม่โดนเอาเรือก่อนได้ปะ ยิงไม่โดนฮะทำไมวะ โอเคได้โดนแล้วล่ะ ไปแล้วเฮลิคอปเตอร์เหรอใครพาขับครับเอ้า รู้สึกว่าเฮลิคอปเตอร์เราก็รู้สึกไม่ไหวแล้วไฟลุกกันเลย
We barely made it!
โหเกือบไม่รอดแล้วเพื่อนพวก
You're handling this like a pro!
เรา
Yeah, well, I learned from the best.
โอ้ ยนายขับเหมือนกับโคตรโปร อะ
Keep heading in that direction!
ไปข้างหน้าเลยครับ
The others are waiting for us!
มีคนรออยู่ข้างหน้าฮะ
Okay. All right, I, I can do that.
ฉันทำได้ฉันทำได้
Yeah.
ไป
Oh, oh, this is so cool.
ไปฮะก็ ก็อย่างที่บอกกันไว้นะครับก็ถ้าเกิดมันมีตัวเลือกขึ้นมาก็ตัวเลือกแรกที่ผมเลือกคือสิ่งที่ผมต้องใจจะเลือกจริงก็ ถ้าเกิดไม่จบใน part นี้ก็คงต้องเป็น part สุดท้ายและ part หน้านะฮะก็ สำหรับ part นี้ก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับอ่า สำหรับคนติดตามต้องขอบคุณมากสำหรับ part ที่ยี่สิบ อึ้งทุกทีเวลาพูดเนี่ยยี่สิบห้าแล้วกันจำไม่ได้เดาๆไปฮะที่ part ยี่สิบห้าก็ผม NEKOSHI ต้องขอบคุณมากอุ้ยบ้าน บ้านบึ้ม
Wait here!
รอตรงนี้ ตอนแรกผมรู้สึกว่าผมมาก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็
What happened?
เอาเป็นว่า สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาต่อใน
Daisy!
part หน้าเพื่อความตื่นเต้นก็ต้องทนกันหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับคนที่ติดตามก็ต้องขอบคุณมากๆครับ part นี้เขาที่ยี่สิบห้าป่าวะก็จบเพียงนี้ครับ